เครื่องช่วยฟังโดนน้ำได้ไหมคะ
เครื่องช่วยฟังนะคะ ทุกเครื่องทุกรุ่นและทุกยี่ห้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนหรือว่าราคาเท่าไหร่ตั้งแต่หลักร้อยหลักหมื่นหรือหลักแสน ไม่สามารถกันน้ำและกันเหงื่อได้ค่ะ โดยลูกค้าค่ะที่ใช้เครื่องช่วยฟังจะต้องระวังรักษาพวกน้ำเหงื่อฝน หรือว่าแม้กระทั่งขณะที่เราทำกับข้าวอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะมีไอน้ำหรือว่าเรารดน้ำต้นไม้ค่ะ รักษาเรื่องความชื้นนะคะ เช็ดให้แห้งทุกครั้ง ดูแลหมั่นอบความชื้นเป็นประจำค่ะ เครื่องช่วยฟังก็จะใช้งานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นค่ะ
เครื่องช่วยฟังใส่เล่นกีฬาได้ไหมคะ
จริงๆสามารถใส่เล่นกีฬาได้นะคะ แต่ว่าแนะนำว่าเป็นกีฬาที่เบาๆ เช่นวิ่งจ็อกกิ้งหรือว่าเดินเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นกีฬาที่มีเหงื่อหนักๆเลย หรือว่าโดนน้ำอะค่ะ อย่างนี้ก็จะไม่แนะนำค่ะ แต่ว่าดีที่สุดแนะนำว่าถ้าหากว่าลูกค้าใส่อะค่ะ เพื่อไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะ กลับมาก็เช็ดทำความสะอาดให้แห้ง แล้วก็ใส่สารอบความชื้น หรือว่าใส่เครื่องดูดความชื้นไฟฟ้าเป็นประจำค่ะ เพราะว่าน้ำเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เครื่องช่วยฟังของเราอะค่ะ อาจจะพังได้ค่ะ